ตัวนี้สิบสาม สิบสามหัวแดงเชิงแดง เจ็ดห้าศูนย์จ้า สวยตัวนี้ต้องเย็บเป็นวงใส่ได้เลย เย็บเป็นวงใส่ได้เลยมีหลากสีโอ้ยเป็นนกเป็นนกเป็นดอกไม้หัวแดงเชิงแดง แดงสามแปดโอ้อยู่นั่นเนาะ สวยสวยมากมากผ้าสวยผ้างาม ตัวนี้เจตกแต่งให้เรียบร้อยเย็บเป็นวงใส่ได้เลย เจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ ถ้าเป็นชิ้นถ้าเป็นชิ้นน่ะสามห้าศูนย์ ซื้อไหนได้ ซื้อได้ที่ไหนหน่อยเอานั้นมา เป็นโยกกันนั้นนะ นั่นนั่นเพื่อว่าซื้อได้อยู่ใดใส่เอามายกข้าวนะยกเก็บ สวยมากมากเจ็ดห้าศูนย์
ครับผม
แคปหน้าจอตามนี้เลยจ้า เอาไว้น้ำตกคนก็ได้ เอา ตัวนี้ขึ้นเลยเจ็ดห้าศูนย์ เจ เจ เจ็ดห้าศูนย์ ผ้าสวยๆผ้าเกรดพรีเมียม ผ้าทอไทยลื้อเกรดพรีเมียม รายละเอียดลายสวยสวยมากมาก ผ้าพรีเมียมสวยๆ สวยมากมาก ผ้าสวยผ้างามผ้าทออย่างดี อุ้ยสวยเนื้อละเอียดเนื้อแน่น เนื้อละเอียดไม่ระคายเคือง สวยมากมากเป็นลายมณีนพเก้าสวย แปดห้าศูนย์ สวยมากมากผ้าเกรดพรีเมียมเนื้อละเอียดทอละเอียดทอแน่นทอหนาสวยมากมาก ปูกาวให้เรียบร้อย